B ภาษีทรัมป์ชี้ชะตาการค้าโลก B การตัดสินใจของศาลสูงสุดสหรัฐครั้งนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบแค่บริษัทอเมริกัน แต่ยังอาจพลิกโฉมหน้าการค้าระหว่างประเทศไปตลอดกาลมาร่วมเจาะลึกสถานการณ์ร้อนแรงนี้ไปด้วยกัน ตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาทั่วโลกต่างจับจ้องไปที่ศาลสูงสุดของสหรัฐอเมริกา เมื่อศาลเริ่มพิจารณาคดีสำคัญที่เรียกกันว่า ภาษีทรัมป์ประเด็นหลักคือการพิจารณาว่าคำสั่งเรียกเก็บภาษีนำเข้าที่ริเริ่มโดยอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้น เป็นการใช้อำนาจเกินขอบเขตที่กฎหมายให้อำนาจไว้ หรือไม่คำถามสำคัญคือผลการตัดสินจะออกมาเมื่อไหร่ และผลลัพธ์นี้จะส่งผลกระทบต่อการค้าโลกอย่างไร ไทยรัฐมันนี่ได้พูดคุยกับ3นักวิเคราะห์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อไขข้อสงสัยและวิเคราะห์ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากคดีนี้ B คำถามแรกที่ทุกคนอยากรู้ ผลการตัดสินจะออกมาเมื่อไหร่กันแน่ B เริ่มกันที่มุมมองจากศูนย์วิจัยกสิกรไทย ซึ่งเผยว่าในการไต่สวนครั้งนี้ ผู้พิพากษาส่วนใหญ่แสดงความสงสัยเกี่ยวกับการใช้อำนาจของทรัมป์ภายใต้กฎหมาย International Emergency Economic Powers Act IEEPA ในการเก็บภาษีนำเข้าในวงกว้างว่าอาจขัดต่อรัฐธรรมนูญของสหรัฐ โดยปัจจุบันยังมีภาษีหลัก 4 ประเภท ที่ยังคงมีผลบังคับใช้ในระหว่างที่รอคำตัดสินของศาลได้แก่ B ภาษีตอบโต้ Reciprocal Tariffs B ภาษีที่เรียกเก็บในอัตรา 10-50% จากประเทศคู่ค้าของสหรัฐที่มีการเลือกปฏิบัติทางการค้าต่อสหรัฐตัวอย่างเช่น หากประเทศ A เก็บภาษีสินค้านำเข้าจากสหรัฐในอัตราสูงสหรัฐก็อาจตอบโต้ด้วยการเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากประเทศ A ในอัตราที่ใกล้เคียงกัน B ภาษีเฟนทานิล B ภาษีที่เรียกเก็บจากประเทศที่ถูกมองว่าเป็นแหล่งผลิตหรือเป็นทางผ่านของสารเฟนทานิล ซึ่งเป็นยาเสพติดร้ายแรงโดยมีเป้าหมายหลักคือจีนเม็กซิโกและแคนาดา B ภาษีลงโทษ Punitive Tariffs B ภาษีที่เรียกเก็บจากประเทศที่สหรัฐมองว่ามีพฤติกรรมที่ไม่เป็นธรรมทางการค้าเช่นการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาหรือการให้เงินอุดหนุนแก่สินค้าส่งออกอย่างไม่เป็นธรรมประเทศที่เคยถูกเรียกเก็บภาษีประเภทนี้เช่นอินเดียและบราซิล B ภาษีสินค้าส่งผ่าน Transshipment Tariffs B ภาษีที่เรียกเก็บจากสินค้าที่ถูกส่งผ่านประเทศอื่นเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีนำเข้าของสหรัฐ ดร.ลลิตาเธียรประสิทธิ์ผู้บริหารงานวิจัยศูนย์วิจัยกสิกรไทยให้ข้อมูลกับไทยรัฐมันนี่ว่าแม้การไต่สวนจะเริ่มต้นตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายน 2568 แต่ผลการตัดสินอาจต้องใช้เวลาอย่างน้อยหลายเดือนหรืออย่างช้าที่สุดคือภายในเดือนมิถุนายน 2569 ด้านคุณบดินทร์พุทธอินทร์ผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบลจ.อีสปริงประเทศไทยก็เห็นพ้องต้องกันว่าการตัดสินของศาลสูงสุดสหรัฐอาจกินเวลานานและลากยาวไปจนถึงปี 2569 แต่ที่น่าสนใจคือแม้ว่าทรัมป์จะถูกตัดสินว่าใช้อำนาจโดยมิชอบและการเก็บภาษีภายใต้กฎหมายIEEPAขัดต่อรัฐธรรมนูญจนอาจถูกระงับหรือยกเลิกไปคุณบดินทร์เชื่อว่าทรัมป์ยังมีไม้เด็ดอื่นๆที่จะนำมาใช้ได้อีก B แต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจ B ถ้าถามว่ากรณีที่ศาลตัดสินว่ามาตรการทางภาษีไม่ชอบด้วยกฎหมายสหรัฐต้องคืนเงินภาษีที่เก็บไปแล้วหรือไม่คุณบดินทร์ตั้งคำถามผมเชื่อว่าทรัมป์เองไม่ยอมเสียหน้าอยู่แล้วหากถูกศาลสั่งห้ามเก็บภาษีเขาอาจจะหันไปเล่นงานในมิติอื่นแทน ซึ่งจุดนั้นอาจสร้างความผันผวนใหม่ให้ตลาดได้ แต่อีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเขาอาจจะเล่นได้ไม่โหดเท่ากับปีนี้ เพราะปีหน้าจะมีเรื่องของการเลือกตั้ง อย่างไรก็ตามยังมีอีกมุมมองที่น่าสนใจจากดร.อมรเทพ จาวลา ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสำนักวิจัยธนาคาร CIMB ไทย ซึ่งมองว่าผลการตัดสินของศาลสูงสุดสหรัฐอาจออกมาในช่วงสุดสัปดาห์นี้หรือในเร็วๆนี้ โดยแนวโน้มการตัดสินนั้นคาดว่าจะเป็นแบบแบ่งรับแบ่งสู้ คือศาลอาจไม่ได้ปฏิเสธอำนาจของประธานาธิบดีทั้งหมด แต่อาจจะผลักภาระให้ทรัมป์ต้องไปขอการรับรองจากรัฐสภาแทน ซึ่งอาจเป็นทางออกที่สร้างความขัดแย้งน้อยที่สุด B ภาษีทรัมป์ที่เปลี่ยนไปจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างไร และทรัมป์ยังมีเครื่องมืออื่นๆ ที่สามารถนำมาใช้ได้อีกหรือไม่ B ขณะนี้หลายฝ่ายคาดการณ์ว่าโดนัลด์ทรัมป์อาจถูกศาลตัดสินว่าใช้อำนาจในทางมิชอบ และภาษีทรัมป์ที่ประกาศใช้มาตั้งแต่ต้นปีอาจต้องถูกยกเลิกไปภายใต้สมมติฐานนี้ ดร.ลลิตามองว่าในด้านบวกประเทศไทยอาจได้รับประโยชน์จากการยกเลิกภาษีตอบโต้ 19% Reciprocal Tariff แต่ในขณะเดียวกันก็ยังต้องเผชิญกับความเสี่ยงจากการแข่งขันด้านราคาที่สูงขึ้น เนื่องจากทุกประเทศจะได้รับการยกเว้นภาษีเช่นเดียวกันตัวอย่างเช่นจีน ซึ่งเดิมถูกเรียกเก็บภาษีในอัตรา 47% ซึ่งสูงกว่าไทย ก็จะได้รับการยกเว้นภาษีเช่นกัน ด้านดร.อมรเทพมองสถานการณ์นี้เป็น2กรณี B กรณีแรก B หากศาลสูงสุดสหรัฐตัดสินว่าการใช้อำนาจของประธานาธิบดีไม่ชอบด้วยกฎหมายสหรัฐอาจต้องคืนเงินภาษีที่จัดเก็บไปแล้วให้กับผู้ส่งออกในต่างประเทศ แต่แน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องง่าย สิ่งที่จะตามมาก็คือประธานาธิบดีเองก็คงไม่ยอมแพ้ และยังมีไพ่ในมืออีกหลายใบตัวอย่างเช่นการหวนกลับไปใช้มาตรการแบบทรัมป์ 1.0 ที่ไม่ได้ใช้ Reciprocal Tariff แต่ทรัมป์สามารถตอบโต้การขึ้นภาษีกับจีนผ่านการขึ้นภาษีเหล็กอลูมิเนียมและสินค้าอื่นๆได้ ในกรณีนี้ผลกระทบต่อประเทศไทยคือความเสี่ยงต่อภาคการส่งออกที่ไม่เติบโตขึ้นเนื่องจากที่ผ่านมาสหรัฐได้เร่งนำเข้าและสต็อกสินค้าไว้เป็นจำนวนมากแล้ว B กรณีที่ 2 B หากศาลสูงสุดสหรัฐตัดสินว่าการกระทำดังกล่าวเป็นอำนาจที่ประธานาธิบดีสามารถทำได้จะกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ที่สะท้อนว่าทรัมป์มีอำนาจในการขึ้นภาษีได้ตามใจชอบและสามารถตอบโต้ใครก็ได้อย่างไรก็ตามดร.อมรเทพมองว่าศาลคงไม่ให้อำนาจมากขนาดนั้น B ไม่ว่าผลการตัดสินจะออกมาในทิศทางใดสิ่งสำคัญคือทุกฝ่ายต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด B ทั้งในระดับประเทศต้องเตรียมพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นและในภาคธุรกิจก็ต้องวางแผนเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลง B คำถามชวนคิด B คุณคิดว่าผลการตัดสินภาษีทรัมป์จะออกมาในรูปแบบใด และคุณคิดว่าประเทศไทยควรเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไรมาร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้ในช่องคอมเมนต์